สวัสดีครับ INdii's Journey ครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านจันหอมคาเฟ่กันนะครับ วันนี้เรามาทำข้าวพันนะครับ ข้าวพันลับแลครับ ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นแป้งข้าวพันนะครับ สามารถซื้อได้ที่อำเภอลับแลเลยครับ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการทำข้าวพันเนี่ยมีไม่มากครับ ก็แค่มีหม้อนะครับ มีผ้าด้านบนนะครับ แล้วก็มีฝาด้านบนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่แป้งขึ้นไปตรงด้านบนผ้านะครับ เราต้องรอให้น้ำเดือดแบบเดือดแบบสุดๆก่อนนะครับ พอเราใส่แป้งข้าวพันไปแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาแล้วก็รอจนแป้งสุกนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราใส่ตอนที่น้ำไม่เดือดนะครับ แป้งก็จะแตกครับ นี่ได้แล้วครับ อันนี้เรียกว่าข้าวพันผักพริกนะครับ แล้วก็เราสามารถทำเป็นข้าวพันผัก เอ้ย ข้าวพันไม้พริกนะครับ ก็ทำเป็นข้าวพันไม้งาอะไรต่างๆ สามารถทำเป็นข้าวพันผักก็ได้ครับ น่าทานไหมครับ ดูสิ